สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็บ่าวมุนลงมามูลคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันที่ 14 พี่น้อง เมษา พ.ศ. 65 พี่น้อง สิมารีวิวบรรยากาศริมมูลให้เบิ่งอีกพี่น้อง ไปไสบ่ได้ เพราะพี่น้องมันไปเที่ยวบ่ได้ ไปต่างจังหวัดก็บ่ได้ ได้ลงมาแต่มูลพี่น้อง ลงมามูลนี่ล่ะพี่น้อง อัปเดตภาพบรรยากาศริมมูลให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วพี่น้อง สงกรานต์ พี่น้องมาเบิ่ง เขามองเขาก็ตกอยู่พี่น้อง น้ำก็บกลงไปแฮง ตกเขาตกอยู่พี่น้อง ว่าสิตกกันนะ มันก็ตกบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันมีแพแล่นออกแล่นเข้า มีแพเขาท่องเที่ยวพี่น้อง เฮาไปตกมองใหม่ มันก็ มันหางเครื่องเขามันคล่องพี่น้อง มันขอไปมันเฮ็ดให้มองขาดพี่น้อง เสียหายพี่น้อง มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่พี่น้อง มัน ว่าเอามูลตกไว้ มันก็ แพเขาก็มาก่อพี่น้อง ก่อพอมันก็ฉีกขาดไปซื่อๆ พี่น้อง อัปเดตภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ขนนกนี่พี่น้อง ขนนก ขนนกเขาอันได้มาพี่น้อง น้ำก็สิบกลงเป็นยามแล้งพี่น้อง เดือน 5 ตอนนี้แพกำลังขึ้นมาพี่น้อง โอ้น แพเขาขึ้นมานำน้ำมูลพุ้นพี่น้อง โอ้น ลมกำลังขึ้นมาพี่น้อง ตกไว้ก็บ่ได้ คันบ่สงกรานต์แล้วพี่น้อง สงกรานต์แล้วก็ยังสิตกได้ คันสงกรานต์บ่แล้วมันก็ตกบ่ได้ เพราะว่ามองมันบ่ลงพี่น้อง น้ำมันตื้นพี่น้อง น้ำมันบกลงน่ะ มันน้ำตื้นพี่น้อง ชมบรรยากาศริมมูลไปนำพี่น้อง เด้อพี่น้อง คือสิเที่ยว คือสิไปได้มาได้พี่น้อง หม่องอื่น ครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากให้ไปพี่น้อง เพราะว่ามันก็ไปบ่ทันได้เนาะ เพิ่นให้อยู่กับเฮือนซะก่อนพี่น้อง ไปไส เล่นๆ นำหมอกนำมูลไป นำท่งนำนาไปก็ได้พี่น้อง บ่หาแต่ว่าไปเที่ยวไปหยังไสได้ดอกพี่น้อง ไปนำนา นำมูล นำหยังไปซะก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง เรือ มันบกลงมันก็ค้างจั่งซี้ติล่ะ ค้างมันก็แห้ง แห้งแล้วมันก็ได้ซื้อยาขี้ซี่ใหม่พี่น้อง ยาขี้ซี่ใหม่ มันเฮ็ดหยัง ถ่ายนำจั่งใด ถ่ายลงซ่องเด่นซื่อๆ ดอก ครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นใส่ว่ามาถ่ายพี้ให้ถ่ายนำแน่ว่าซั่น จะแม่นผู้ใดพี่น้อง เพิ่นว่ามาถ่ายพี้ให้ถ่ายนำแน่ว่าซั่น ผู้ใดบุ ก็บ่จักเขาเจ้าหรอก เขาเอิ้นใส่นั่น เขานั่งอยู่รถปิกอัพนั่น เขาว่ามาถ่ายนำแน่ว่าซั่น สิไปกล้าไปถ่ายนำเขาซั่นบ่พี่น้อง เขาบ่ฮู้นะ แต่ว่าเขาก็ฮู้อยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นเคยไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เคยไปเคยมา แล้วเพิ่นก็เคยมานี่ล่ะ เป็นลูกของบ้านนาข้างกันนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นใส่ เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นว่าถ่ายอิหยัง ถ่ายนำแหน่บ่ ให้ถ่ายนำแหน่ว่าซั่น พี่น้อง ชมบรรยากาศริมมูลไปนำซะก่อนพี่น้อง ตามได้สงกรานต์แล้วพี่น้อง อัปเดตบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ริมมูล ยังไปพาไปเบิ่งเรือพี่น้อง พาไปเบิ่งเรือ <laughs> นี่ก็สิเป็นเฮือเขาเจ้าพี่น้อง เฮือเขาเจ้ามันบกลง น้ำก็บกลงอีกเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศน้ำมูลพี่น้อง ข้างหลัง ข้างหลัง เป็นฟิวน้ำมูล พู้นเทิงก็สิเป็นหม่องเขาเที่ยวแพพี่น้อง ทางบ้านปากน้ำพี่น้อง ทางลุ่มก็สิเป็นอันบ้านบุ่งลงไปโขงเจียมพี่น้อง บ้านบุ่งลงไปโขงเจียม ใกล้สิมาฮอดแล้วล่ะพี่น้อง แพเขา ครับพี่น้อง 7 นาทีแล้วพี่น้อง เล่นกันม่วนๆ เด้อพี่น้อง อยู่เฮือนเจ้าของ บ่ต้องไปไสพี่น้อง เล่นอยู่เฮือนก็ม่วนนั่นล่ะ บ่หาแต่ไปเล่นไสดอกพี่น้อง หรือว่าลงมาบุ่งน้อยก็ได้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มาเบิ่งคลิปจนจบ ขอบคุณพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดติดตาม ช่องบ่าวมุนชาแนลเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปของบ่าวมุนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง จงมีแต่ความสุข ความเจริญเด้อพี่น้อง ไผเข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ สวัสดีครับ